สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง โอคาราดะนะฮะโอคาราดะนะครับหรือคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายนะเพราะว่าเราเรียนแต่รูปประโยคมานะครับอันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของคำศัพท์เนาะให้ทุกคนพอเข้าใจนะครับในเรื่องของคำศัพท์โอคาราดะนะฮะโอใช้ใน เรื่องของคำช่วยสุภาพนะครับอันนี้แปลว่าร่างกายนะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลย ร่างกายเราเอาแบ่งเป็นส่วนด้านหน้าที่มองเห็นกับส่วนด้านหลังก่อนนะด้านหน้าเนี่ยคือตั้งแต่หัวนะครับเราจะเรียกว่าอัตมะ อัตมะนะครับอัตมะเรียกว่าหัวนะครับอัตมะ ถ้าใบหน้าเราก็จะเรียกว่าเขานะครับหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ใบหน้าคาโกถ้าเราเห็นคนที่มันหน้าใหญ่เนาะเราก็จะพูดว่าเข้าอกอะโอกี คนหน้าใหญ่ <laughs> เหมือนเอาไปด่าเพื่อนได้เลยนะเข้าอกอะโอกีแต่ถ้าพูดว่าหน้าเล็กก็เข้าอกอะจีไซนะครับเข้าอกอะจีไซเราก็ใส่ตรงข้างหลังนี้ได้เลยนะเข้าอกอะ เข้าอกเข้าอกอะนะ ไม่ติดตามเคยนะฮะไม่เป็นไร เข้าอกอะโอเคถัดมาเป็นเมะนะครับเมะ เมะก็คือตัวนี้นะครับเมะคันจิคือตัวนี้นะครับเมะเหมือนตาเลยเนาะ มันคันจิตัวเนี้ยมันก็มาจากลูกตาเราเนี่ยแหละเนาะแล้วก็วิธีการเขียน เดี๋ยวต้องจัด ปากกาใหม่แล้วนะครับเมะนะครับถัดมาจมูกเราเรียกว่าฮานะ ฮานะอันนี้คือเราจะพูดถึงรูปหน้าเราก่อนเนาะฮานะฮานะเนี่ยก็มีอีกคำหนึ่งที่เป็นคำเสียงเดียวกันที่แปลว่าดอกไม้นะครับฮานะที่แปลว่าดอกไม้ส่วนอันนี้ก็แปลว่าจมูกนะครับฮานะ ฮานะฮานะ คือเสียงจะออกต่างกันนิดนึงฮานะคือดอกไม้แต่ถ้าเสียงออกจะหนักๆหน่อยนะครับฮานะ คือแปลว่าจมูกนะครับฮานะถัดมาคุจิ คุจิแปลว่าปากมีสำนวนหนึ่งด่าคนปากไม่ดีก็คือคุจิกะวารุย คุจิกะวารุยนะครับวารุยแปลว่าไม่ดีนะครับคือปากเสียปากแย่เนี่ยคุจิกะวารุย แต่ถ้าปากดีปากดีในที่นี้คือพูดเก่งนะครับปากดีในที่นี้คือพูดเก่งก็คือคุจิกะอี คุจิกะอีนะครับแปลว่าปากดีปากดีภาษาไทยมันไม่ดีเนาะแต่ว่าถ้าในภาษาญี่ปุ่นคำว่าปากดีเนี่ยคุจิกะอีเนี่ยหมายถึงว่าพูดเก่งช่างเจรจาอะไรอย่างเงี้ยนะครับถัดมาคำว่ามิมิ มิมิก็คือแปลว่าหูนะครับมิมิ แล้วก็คามิ คามิถ้าเส้นผมเราจะเรียกว่าคามิโนเคะ คามิโน เคะโนะก็คือตัวช่วยนะครับเคะก็คือเส้นผม เส้นผม ขนของผมนะครับเขาก็เลยเรียกว่าเส้นผมนะครับ คามิโนเคะคามิโนเคะแล้วก็ฟันก็เรียกว่าฮะ ฮะอย่างนี้นะครับฮะเนาะอันนี้ทุกคนก็ไปท่องจำแต่จริงๆไม่ต้องท่องหรอกเราก็แบบใช้บ่อยๆเราก็จำได้แล้วนะครับ อ่ะถัดมาเรื่องของแขนแล้วก็มือเนาะ พูดถึงอ่ะหัวเสร็จแล้วปุ๊บถัดมาก็เป็นไหล่คาตะ คาตะ ทีนี้ มันจะมีสำนวนหนึ่งเขาเรียกว่าคาตะโอโมย คาตะโอโมยไม่ได้แปลว่าเกี่ยวกับไหล่เลยนะคาตะโอโมยเนี่ยแปลว่ารักเขาข้างเดียว นะครับคาตะโอโมยจริงๆมันเป็นกิริยาท่าทางของคนรักกันแล้วก็แบบซบไหล่นั่นแหละมันเลยแปลว่าแบบ พิงไหล่เขาพึ่งพาแต่ไหล่เขาเนี่ยก็กลายเป็นสำนวนว่ารักเขาข้างเดียวนะครับถัดมาเป็นอุเดะอุเดะก็คือเป็นแขนเราทั้งแขนนะครับอุเดะ อุเดะฮิจิ ฮิจิข้อศอก ฮิจิเตะ แปลว่ามือมีสำนวนนะครับ ถ้าคนไหนมีฝีมือไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเช่นทำการค้าเก่งทำอาหารเก่งวาดรูปเก่งเขาจะพูดว่าเตะกะอุไม คือมือเก่งมือมีฝีมือมือเก่งนะครับเตะกะอุไม เตะกะอุไมนะครับอันนี้ก็เป็นสำนวนในการแบบชมคนเนาะอานาตาโนเตะกะอุไมเดสเน่เห็นใครทำอะไรเก่งๆเนี่ยครับเตะกะอุไมถัดมาคือยูบิ ยูบิ ถ้าเป็นนิ้วชี้เขาจะเรียกว่าซาชิยูบินะครับนิ้วชี้ซาชิแปลว่าชี้นะครับซาชิยูบินิ้วชี้นิ้วก้อยก็เรียกว่าโคยูบินะครับอันนี้คร่าวๆเล็บก็เรียกว่าซึเมะนะครับซึเมะนะครับคำนี้ซึเมะ ซึเมะนะเล็บอันนี้ก็เป็นตัวคันจินะครับขาก็เรียกว่าอาชิ อาชินะครับเข่าเรียกว่าฮิสะ ฮิสะเท้าเรียกว่าอาชิ อ๋ออ่ะทีนี้มันมีสำนวนคำว่าอาชิกานางไงเนี่ยนอกเหนือจากแปลว่า ขายาวแล้วนะ อันนี้มีความหมาย ตรงตัวกับความหมายนัยยะถ้าความหมายตรงตัวก็คือขายาวจริงๆอาชิกานางไงอันนี้ก็คือขายาวใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าอาชิกานางไงในความหมายนัยยะเนี่ยหมายถึงว่าคนนี้เดินทางบ่อยเดินทางไกลอาชิกานางไงนะครับ แล้วก็สันเท้าเรียกว่าคาคาโตะคาคาโตะนะครับคาคาโตะแต่คำนี้ไม่ค่อยได้ใช้สันเท้าเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้อันอื่นเนี่ยได้ใช้หมดนะครับอันอื่นนะส่วนใหญ่ได้ใช้นะครับเรามาดูด้านหลัง นะฮะด้านหลัง คุบิ คอ คุบินะครับ เซนากะ หลังนะครับเซนากะ โอนากะท้อง ถ้าเราจะพูดว่าอิ่มเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะมีคำหนึ่งเรียกว่าโอนากะกะอิปไป นะครับทุกคนจดนะโอนากะกะ อิปไปใช้คำช่วยงะนะครับโอนากะกะอิปไปแปลว่าท้องอ่ะอิ่มแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าท้องหิวนะฮะท้องหิวเขาจะพูดว่า เราหิวเนี่ยแหละโอนากะกะ สุกุโอนากะกะสุกิมาชิตะโอนากะกะสุกิมาชิตะคือแบบหิวแล้วว่าโอนากะกะสุกิมาชิตะโอนากะกะสุอิตะยะคือแบบโอ้ยหิวอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง ตอนนี้เซนเซก็หิวอยู่นะวันนี้เป็นไรไม่รู้หิวมากเลย เพิ่งกินเค้กไปนะฮะแล้วก็โคชิเอลนะครับโคชิเอล ถัดมาอวัยวะภายในชินโซแปลว่าหัวใจนะครับชินโซนะครับชินโซ ถัดมาปอดไฮ ไม่ใช่ให้ให้กับเอก็คือใช่ครับใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นปอดเราจะต้องออกเสียงว่าไฮ ไฮแปลว่าปอดนะครับปอดอักเสบไฮกะ เอ็งโช เดส ปอดอักเสบนะครับไฮกะเอ็งโชเอ็งโชแปลว่าอักเสบนะครับเอ็งโชหรือ เอ็งโชปวดท้องเราจะพูดว่าโอนากะกะอิไตโอนากะกะอิไตปวดท้องนะครับกระเพาะสั้นๆเลยอี อีนะครับมีคันจิตัวนี้อีแปลว่ากระเพาะนะครับ คังโซ คังโซแปลว่าตับนะครับคังโซ อย่าจำสับสนกับคำว่าชินโซนะชินก็คือตัวโกโกโรอันนี้คือตัวคันจินะครับตัวคันจิโกโกโรนะครับแปลว่าหัวใจนะครับหัวใจ ถัดมาคำว่าโจ โจแปลว่าลำไส้นะครับโจแปลว่าลำไส้นะ ยกตัวอย่าง เวลาจะพูดเกี่ยวกับร่างกายเราพูดว่าโอ๊ยฉันน่ะปวดหัวหรือฉันเจ็บหัวเราจะพูดว่าอาตมากะอิไตปวดหัว อาตมากะอิไตเช่นแบบหนาวจะเป็นไข้อย่างเงี้ยครับเราก็พูดว่าอาตมากะอิไตอาตมากะอิไตอย่างเงี้ยปวดหัว หรือเราพูดว่าเท้าฉันเจ็บเท้าฉันบาดเจ็บที่เท้าต้องใช้คำกริยาว่า นั่นนี่นั่นนี่โอเคกะ สุรุ นะครับ อาชิคือเท้าสมมุติว่าเราไปเล่นฟุตบอลมาแล้วก็แบบ กระแทกกระทันกันเงี้ยใช่ไหมทำให้แบบเท้าเราพลิก เราก็แบบบาดเจ็บที่เท้าเนาะเราจะพูดว่าบาดเจ็บอะไรยังไงเนี่ยจะพูดไม่เหมือนภาษาไทยนะต้องใช้คำช่วยโอเคกะชิมาชิตะแล้วก็ใส่ คำศัพท์ที่เกี่ยวกับร่างกายเข้าไปตรงนี้นะครับอย่างเช่นฉันบาดเจ็บที่หัวอาตมาโวเคกะชิมาชิตะ อาตมาโวเคกะชิมาชิตะฉันบาดเจ็บที่มือ เทโอเคกะชิมาชิตะเทโอเคมาชิตะฉันบาดเจ็บที่ตาเมโอเคกะชิมาชิตะเคกะคือแปลว่าบาดเจ็บนะครับ เมกะ เคกาชิมาชิตะฉันบาดเจ็บที่หลังเซนากะนะครับเซนากะโอเคกาชิมาชิตะเซนากะโอเคกาชิมาชิตะนะครับอ่ะ ตาล้าหรือตาเหนื่อยนะครับซึกาเรมาสตะเนี่ยถ้าไม่มีคำข้างหน้าตรงนี้จะแปลว่าเหนื่อยเราพูดได้เลยว่าโอ้ยวันนี้ฉันเหนื่อยมากเคียวว่าโตเตโมสกาเรตะ เคียวว่าโตเตโมสกาเรมาสตะเคียวว่าสกาเรมาสตะ โชสกาเรมาสตะคือแบบเหนื่อยมากๆนะครับแต่ถ้าเราพูดว่าใส่คำช่วยงะลงไปพร้อมกับเมกาสกาเรมาสตะเช่นแบบเนี่ยดูทีวีมาเยอะแหละ ดูทีวีมาเยอะเกินเนาะ เมื่อยตาล้าตาล้าเมกาสกาเรตะ เมกาสกาเรตะคือแบบตาล้าแล้วอย่างเงี้ยนะครับโอเคก็เชื่อว่าวันนี้ทุกคนก็น่าจะได้แบบคำศัพท์เนาะแล้วก็บอกอาการเกี่ยวกับร่างกายได้นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของละครคาบุกินะครับตามที่เห็นเนี่ยใน ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการละครอยู่ทั้งหมด5แบบเนาะ5แบบเซนเซก็จำไม่ได้แม่นนะแต่ว่าคาบุกิเนี่ยจะไม่ใช่ละครในราชสำนักมันจะมีละครในราชสำนักคือละครโน เดี๋ยวก็จะเอามาให้ทุกคนดูจะมีอยู่5สาย สายราชสำนักจะมีอยู่3ประเภทแล้วก็สายชาวบ้านเนาะเป็นของแบบ สามัญชนทั่วไปเนี่ยก็คือคาบุกิเนี่ยแหละเนาะ มันก็จะมีของโน มีบุราคุหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นของ คาบุกิซึ่งเป็นการมีชื่อเสียงแล้วก็คาบุกิเนี่ยก็จะเป็นเหมือนละครเสียดสี ไม่มีเนื้อหาอะไรที่ตายตัวเนาะอย่างเช่นละครโนเนี่ยก็จะมีแบบแผนอะไรที่ชัดเจนเพราะว่าเป็นของในราชสำนักคล้ายๆกับละครนอกละครในอันนี้ก็ถือว่าเป็นละครนอกอย่างใครไม่รู้วัฒนธรรมไทยเนาะละครนอกละครในละครในก็คือละครที่เล่นในราชสำนักนะครับก็อาจจะใช้ตัวละครเป็นแบบหญิงทั้งหมดอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าอย่างของเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยคาบุกิเนี่ย ใช้ตัวละครหรือคนแสดงเนี่ยเป็นผู้ชายทั้งหมดนะครับเป็นผู้ชายทั้งหมดไม่มีผู้หญิงเลย ไม่มีผู้หญิงเลยคือสมัยก่อนนะมันเคร่งครัดนะครับคือทุกอย่างเนี่ยผู้ชาย แสดงกันเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่แบบเล่นเป็นตัวนางเนาะตัวนางเอกอะไรเงี้ยก็จะเล่นยากกว่าคนอื่นนิดนึงต้องได้รับการฝึกฝนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบมีชื่อเสียงนะครับเนาะใครไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็อยากไปดูเขาก็จะเรียกว่าคาบุกิโจคาบุกิโจก็คือเหมือนเป็นโรงละคร ด้านคาบุกิเลยแล้วก็มีการแบบสลับฉากนะ อลังการเลยทีเดียวซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสามารถเรื่องของเทคโนโลยีกลไกเนี่ยมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเพราะเรื่องการสลับฉากเนี่ยยุโรปตอนนั้นยังไม่มีเลยนะแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยพอสืบสาวราวเรื่องไปแล้วเนี่ยญี่ปุ่นนะมีมาก่อนยุโรปอีกเรื่องการเลื่อนฉากจากซ้ายไปขวาเปลี่ยนภูเขาแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็วันนี้ก็ขอจบในเรื่องของคำศัพท์ทางด้านร่างกายแล้วก็สำนวนเกี่ยวกับทางด้านร่างกายนะฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็เจอกันในบทถัดไปนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับโอคาราดาไดจินิรักษาร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะฮะ